เจ็บปะ
อ๋อจรวด
มาแล้วครับ
แล้ว
ตอนนี้จรวดมาแล้ว จรวดทางเรียบมาแล้วครับผม มีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจอยากจะเอามาช่วยดูแลไหมครับนะ พาไปออกกำลังกายจ็อกกิ้งนะฮะ ใครสนใจเข้าคอร์สลดน้ำหนักนะครับ ติดต่อได้นะครับ
เอาฟิตเนสก็ดี
เข้าฟิตเนสนะฮะ ตอนนี้น้องแววนี่ลดไปห้าโลแล้วนะครับ หุ่นดีทันทีเมื่อเลี้ยงโนอานะครับ เมื่อวานพี่สั้นซื้อเชือกมาใหม่นะครับ เชือกยาวมากนะครับ สามารถตอกหลักเอาไว้แบบเหมือนเลี้ยงวัวเลยนะฮะ เป็นเชือกอ่ายืดยืดนะฮะ มันเป็นเหมือนยางยืดรัดของนะครับ
ว่าจะได้ตัวนั้นนี่ไอ้ตัวน้อยนี่
ปล่อยเนื้ออาเหรอจ้านะครับ ปล่อยแต่มีเชือกอยู่ครับ ปล่อยแบบมีเชือกครับผม ไม่งั้น ไม่งั้นไล่ไม่ทันนะครับ
พูดน้อยดีกว่ามันเทเนี้ย
น่าจะมาแล้วแต่ก็วางไว้เลยนะโอ้ยขาเสือกแลนพอไปพอ
เป็นข้อตัวเองว่ามันยังฉลาด
ไปดึงแมวอันนี้ดึงแมวดึงขึ้นเออดึงแมวขึ้นเลยแบบนี้
สองด้านหน้าด้านในนะครับนะคุณปา
อ่าครับ
น้ำปลาสิงทองน้ำปลาชาสิงทอง
จะคูณแล้วนะ อืม
จะจะมาขายแต่เทิงคู่พี่เนาะมันเนาะ
<laughs> พี่บังหมัดบอกว่าเลี้ยงโนอาไม่ต้องกินลีอาก็ลดได้ครับน้ำหนัก
แค่แค่
<laughs> ก็มันเป็นการเดินออกกำลังกายพี่พี่ก็เสียเหงื่อเหมือนกันนะ อ่ากินลีอาก็ได้นะครับนะแต่ถ้าให้ดีเราเราก็ต้องออกกำลังกายอยู่ดีนะครับนะ
เสียเหงื่อให้กีฬา
ครับผม
ดีกว่าเสียน้ำตาที่คาเฟ่
ครับ การที่จะออกกำลังกายนะครับ มันก็นั่นแหละครับ เราต้องมีเวลาในการออกกำลังกายด้วยนะครับ เรากินเราก็ต้องเผาผลาญพลังงานนะครับ
ไม่แน่เลย
ให้ถูกวิธีนะครับเนาะเพื่อสุขภาพที่ดีของพวกเรานะฮะ
ออกกำลังกาย พูดมันทายมันหลาย
บางคนอาจจะไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกายก็
ทำกันอยู่
ต้องต้องค่อยๆฝึกครับผม เหมือนเหมือนผมนะผมก็
มันเป็นเป็นห้า
พยายาม อยู่บ้านผมก็พยายาม
อืม
อ่าเดินรดน้ำต้นไม้นะพี่ๆก่อนที่ผมจะอาบน้ำนะครับ
ลืมว่า เจ็บหัวตอนใดแล้ว
ผมก็พยายามใช้กิจกรรมที่ที่บ้านให้เกิดประโยชน์ ถึงผมจะไปเล่นกีฬาไม่ได้ช่วงนี้ผมก็
เออเราถอย
อาศัย
ถอยแล้วเอาเอ้ย
เดินนะครับ เดินอยู่ที่บ้านนะครับ
ในส่วน เอาเข้าไปเอาเอา เข้าไป
งานครัวนะครับ งานบ้านสามารถ
เพิ่น
อ่า adapt เอาได้นะครับ แต่ก็มันก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าให้ดีสุดก็คือเราควรเดินออกจากบ้านครับ
ไปเพิ่นก็ คนมุ่นหมดเลยเนาะ
ใส่รองเท้า
ถ้า
นะครับ
แนะนำ
สำหรับการออกกำลังกายด้วยนะครับ เพราะว่าส้นเท้าเรามันจะปวดถ้า ถ้ารองเท้าผ้าใบไม่นุ่มนะครับ รองเท้าต้องเป็นรองเท้าสำหรับการออกกำลังกายนะครับ เป็นรองเท้านุ่มๆ เพราะว่าพื้นมันแข็งนะครับ กิจกรรมการเดิน เดินหรือวิ่งก็ได้นะครับ แต่ถ้าสำหรับท่านไหนที่อายุเยอะแล้วไม่ควรวิ่งนะครับ
พอบ่
ใช้การเดินเร็วเอา
ใส่น้ำอีกนะ แล้วเนาะ เสียเหงื่อให้กีฬา
โอ้ยเสาเดียว
ดีกว่าเสียน้ำตาที่คาเฟ่
โอ้แป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับ เหลือเสาต้นสุดท้ายแล้วก็จะได้พักนะครับ
เด้มาแล้ว เคซี่
ที่แบบ อุตส่าห์รถแดงมาแล้วผม
ผู้สาวรถแดงกำลังมานะครับ ตอนนี้นะฮะ
วันนี้ฝนจะตกหนัก
ผู้สาวใดนอมาขอเป็นเพื่อนทางเฟซบุ๊ก
เจซีมา เจซีมาฝนตกหนักว่ะ
ผู้สาวใดนอ ผู้สาวรถแดงนะฮะมาเดี๋ยว ร้อนครับร้อน ตอนนี้ ผมลงมาตรงนี้นานแล้วนะครับ หิวน้ำนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวรอดู ทีมงานเขาเทเสานี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกินน้ำรอบเดียวนะครับ
เอาปึ๊บอ๊บปึ๊บ บอกเลยตัวนี้
อ่า ตอนนี้ เสร็จงานนะครับ เสาต้นที่ เสาแปดต้นนะครับ เทเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ ในช่วงบ่ายนะครับผม อ่ะทีมช่างก็ถึงเวลาได้ไปพักเหนื่อยกันนะครับ หลังจากที่ตากแดด กันมานะครับ อ่ะก็เป็นพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ถึงจะแกะแบบนะครับ เดี๋ยวเราจะปีนกลับขึ้นไปนะครับ ด้านบน ต่อไปเราก็จะลงมายากครับ เพราะว่า อ่า จุดที่ เป็นทางชันนะครับ ขึ้นยากลงยากนะครับสำหรับอดิศรนะ คนอื่นไม่ไม่คงไม่เป็นไรเพราะว่า หัวเข่าดีของผมหัวเข่าไม่ดี ผมต้องมา ตรงพื้นที่ที่มัน เป็นทางที่สามารถที่จะขึ้นได้นะครับ สวัสดีครับ ส สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า กินน้ำกิน กินน้ำกันก่อน มาดูช่างซ่อนล้างกระบะก่อน เดี๋ยวแอดกินน้ำก่อน ร้อนหลังมือเลยครับ ต้องเอาน้ำเย็นลด อ่ะก็ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ